นี่ดูนี่ นี่ครับดู เปรียบเทียบกัน แบบให้เห็นกันจะๆไปเลยหลายๆเบอร์นะ แล้วก็กินขาดฮะ มีพี่ท่านหนึ่งอยู่นครสวรรค์นะเอาไปแห่ ปรากฏว่าโอ้โหใครก็สู้ไม่ได้ นะสวยงามมากๆครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ หลังจากที่มิสเตอร์ชลทำคลิปนะเกี่ยวกับเรื่องของสวนจ่อย orchid นะฮะแกได้พัฒนาสายพันธุ์กล้วยไม้นะครับ จนเรียกว่า ดอกนี่ใหญ่มากๆ ก็แกก็มีเทคนิควิธีการคือเอาไม้ CN นะครับมาผสม กับไม้ที่ว่าคุณลักษณะที่ดีแล้วก็โดดเด่น วันนี้ก็เป็นอีกวันครับหลังจากที่มิสเตอร์ชลทำคลิปลงไปเนี่ยก็มีคนสนใจนะเราก็อยากจะให้พาไปชมอีกเพราะว่า ไม้แต่ละต้นแต่ละต้นที่แกผสมพันธุ์มาเนี่ย ดอกมันใหญ่จริงๆนะคราวที่แล้วนี่มิสเตอร์ชลพาไปชมช้างเผือกนะแต่วันนี้เดี๋ยวจะไปดูไม้ตัวอื่นที่แกพัฒนา แล้วดอกใหญ่นะครับก็เทคนิคก็ตามที่มิสเตอร์ชลเคยบอก และอย่างหนึ่งแกก็รวบรวมสายพันธุ์กล้วยไม้ช้างที่คุณลักษณะที่โดดเด่นและก็ดีไว้เยอะนะเดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้มิสเตอร์ชลขับรถไปสวนจ่อย orchid เนี่ยก็พี่เขาก็ ยินดีนะที่จะให้เข้าชมนะพาไปชมวันนี้มีเบอร์นี่ครับไม้ สุดยอดเดี๋ยวไปเทียบกับเหรียญ10กัน สวนจ่อย orchid ก็เป็นสวนกล้วยไม้ที่ อยู่แถวๆศรีมหาโพธิ์นะบางคนก็เรียกศรีมหาโพธิ์นะถนนเลาะคันคลองมาเนี่ย ก็มาไม่ยากนะเนี่ยมีป้ายศรีมหาโพธิ์นะก็เจอสะพานสีส้มๆแบบนี้แหละครับนี่ นะแล้วก็เลี้ยวไปตามสะพานนี้เลยนะครับ ก็สวนจ่อย orchid นี่เขาก็ ที่ผ่านมาเนี่ยเขามุ่งเน้นในเรื่องของ สวนที่ผลิต กล้วยไม้สกุลแคทริยาเป็นหลักนะครับซึ่งช้างเนี่ยพี่เขาก็สะสมสายพันธุ์และแอบซุ่มไว้อยู่นะครับและแอบพัฒนาสายพันธุ์ ก็มิตรชนก็ได้รับเกียรตินะจากพี่เขาเนี่ยพาเข้าไปชมมิตรชนก็ได้ทำคลิปไปแล้วเนี่ยถึงสวนจ่อย orchid แล้วครับ เข้ามาไม่ไกลจากสะพานนะเป็นทางเล็กๆนะ ก็ศรีมหาโพธิ์นะ นี่ครับถึงสวนจ่อย orchid แล้วครับบ้านพี่เขาเนี่ยหลังสีน้ำเงินนี่แหละครับ ไปดูเลยนะ กำลังติดเลยนะพี่เอาอะไรเข้ากับอะไรเป็นกะไปได้ไง
เอากาเหรออ๋อ
ไอกะดอกใหญ่อะ
ถ่าย ก็คือกานั่นแหละครับ
เอากะ
กะเข้ากะ
เข้ากะเหรอ
แต่ดอกใหญ่
ดอกนี้เบอร์นี้ดอกใหญ่มากเดี๋ยวผมขออนุญาตไปถ่ายหน่อย
เล็กกับดอก เล็กกับดอกใหญ่
<laughs> พี่จ่อยนะเขาจะพาไปดูไอ้ไม้เบอร์เนี้ยนะพี่เอาอะไรเข้าอะไรนะ
กะเข้ากะแต่มันเป็นดอกใหญ่กับช่อยาวอย่างเงี้ย
ดอกใหญ่ช่อยาว เดี๋ยวไปดูกันครับ ดูกันครับเบอร์นี้ สุดยอดไม้อีกเบอร์นึงมีตัวชนไปเทียบ กับ ช้างกะหลายๆที่ละที่นี่ถือว่า พัฒนาออกมานี่ดอกใหญ่แล้วใหญ่จริงใหญ่ทุกต้นนะ ก็ขนาดช่อแรกยังขนาดนี้นี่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  มานี่โซนนี้เลยนี่ เดี๋ยวดูนี่ จะเอาเหรียญ10เทียบให้เห็นนี่ ดูนี่ครับนี่ เทียบชิดๆเลยเดี๋ยวหาว่าแอปนี่ ดูครับ เหรียญ10นี่เล็กกว่าแล้วล้นเลยนี่ ล้นจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้นั่นนี่ขนาดว่าช่อแรกยังขนาดนี้นะฮะนี่ ดูช้างกะเขา สุดยอดครับนี่ต้นนะนี่ดูใหญ่ทุกต้นถ้าช่อแรกมันใหญ่ขนาดนี้พอช่อ2ช่อ3นี่ไม่ต้องพูดถึง แล้วสวยมาก เป็นกระที่ จุดน้อยนะนี่ดู ล้นฮะ เรียกว่าเกินจากเหรียญ10ไปเยอะเหมือนกัน นี่พี่จอยไปหยิบมาให้ดูนี่ ไอ้ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่เขาใหญ่นะพี่ตัวนี้ประมาณเหรียญ10นะแต่ว่านี่ดูต้นนี้ นี่ต้นนี้นี่ เทียบให้ดูเลย ใหญ่จริงๆฮะนี่ เหรียญ10เรียกพี่ ก็ต้นนะดูขนาดตุมๆนี่ ตูมมันยังใหญ่ขนาดเนี้ย นี่ถ้าเป็นไปได้นี่เดี๋ยวจะเอาตัวอื่นมาเทียบให้ดู ออกมาลักษณะของกระเบอร์นี้นะฮะก็จะเป็นลักษณะของช้างกระที่จุดไม่เยอะเกือบจะเป็นประหลาดเลยนะ ก็ จุด ไม้เมล็ดนะฮะ ลักษณะไม่ทิ้งกันเท่าไหร่แต่ว่า บางดอกก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ มากน้อยแตกต่างกันไปนะกระเนี่ย จะชนจะหยิบไปเทียบนะไปเทียบกับไอ้ช้างช่อแรกเหมือนกันนะกับเบอร์อื่นๆนะแต่ถือไปเลยไปเทียบกันฝั่งโน้นมีฮะเป็นช้างกระที่พี่เขาทำไว้นะแล้ว ระหว่างช่อแรกกับช่อแรกเปรียบเทียบกันเนี่ยจะเห็นความแตกต่าง ไอ้ความใหญ่นี่ขั้นต่ำก็คือประมาณเหรียญ10แต่ที่เหลือคือล้นเนี่ยอย่างเงี้ยล้น เหรียญ10ล้น เล็ก เรียกว่าเหรียญ10นี่เล็กไปทันตา ครูเปรียบเทียบนะนี่ ไอ้ช้างกะทั่วไป ไอ้นี่มันเบอร์เดียวกันนี่พี่ใช่ไหม เบอร์เดียวกันป่ะ
เบอร์
ฮะ
คนละเบอร์
คนละเบอร์นะแต่ก็มาเทียบกันนี่ เทียบกันนี่เห็นไหมฮะ ความแตกต่างไม้สาวช่อแรกเหมือนกัน แต่ว่านี่ เห็นชัดไหมถ้าโดยทั่วๆไปของสวนที่มิสเตอร์ชลไปทำคลิปนะหลายๆสวนเนี่ย เต็มที่ก็จะประมาณเนี้ยนะแต่ว่าอันนี้คือเหมือนแม่กับลูกเลยนี่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะ นี่ครับ ดูครับถ้าเปรียบเทียบกันเห็นนี่ มุมกล้องนี่ไม่ได้ว่าแอปนะนี่มุมกล้องจริงๆประมาณนี้เลยนี่ เรียกว่าแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยความใหญ่ นี้ด้วยยิงแล้วโดยมากไม้สาวช่อแรกนี่ฮะเต็มที่ก็ประมาณเนี้ยนะแต่ว่าพอมาเจออย่างนี้เข้าไปเนี่ย เรียกว่าโอ้โห เห็นได้ชัด นี่ดูนี่ นี่ครับดู เปรียบเทียบกัน แบบให้เห็นกันจะๆไปเลยหลายๆเบอร์นะ แล้วก็กินขาดฮะ มี พี่ท่านหนึ่งอยู่นครสวรรค์นะเอาไปแห่ ปรากฏว่าโอ้โหใครก็สู้ไม่ได้ นะสวยงามมากๆพ่อต้นแม่เขานะ ที่ว่าเอามาผสมแล้วออกมาเป็นเจ้าตัวเนี้ย เอามาที่เดิมนะไม่รู้โรยยัง พ่อแม่เขา ที่เขาก็เอากะนะครับเข้ากะแต่ว่าเป็นกะที่คุณลักษณะดีโดดเด่น นี่ ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยนะ นี่ เวลาใหญ่เวลาโตแล้วช่อมันจะประมาณนี้ฮะเรียกว่าช่อยาวแล้วก็ดอกใหญ่นะ นี่ขนาด เป็นอะไรที่ ท้ายๆฤดูแล้วนะครับนี่ ที่เหลือช่อก็จะโรยหมดแล้วนี่พี่เขาติดฝักไว้ ครับแล้วนี่ก็เป็นไม้สาวช่อแรกนะฮะที่มิตรชน เอามาให้ชมเมื่อคราวที่แล้วเป็นช้างเผือกนะแต่ว่าทำนำร่องไว้ตั้งแต่ปีก่อนก็หลายปีแล้วจนให้ดอกช่อแรกนะเรียกว่าดอกนี้ใหญ่มากเป็นช้างเผือกต้น CN นะก็มิตรชนก็ทำคลิปให้ดูแล้วดูใบครับสุดยอดช้างอีกตัวครับก็หลังจากที่ทำคลิปออกไปนี่ได้รับการตอบรับมีคนบอกว่าอยากให้พามาชมไม้สวนพี่จ่อยอีกถึงจะนอกจากนั้นแล้วก็ยังมี กล้วยไม้ ตัวอื่นอีกนะครับนี่ครับเป็นไม้เล็กนะฮะ เรียกว่าเลี้ยงดูครับใบ สะใจนะครับใบสั้นนะสั้นแล้วก็ใหญ่หนา เรียกว่าดอกออกมาเนี่ย สะใจแล้วครับไม่ต้องห่วงไม้เบอร์นี้นะ ก็ นำมาให้แฟนๆได้รับชมครับตามคำเรียกร้อง เป็นอย่างไรกันบ้างครับหลังจากที่ไปชมกันแล้วเนี่ย วันนี้ก็เรียกว่าไม่ได้เตรียมกับพี่จอยแล้วนะมาถึงก็ตามที่แฟนๆเรียกร้องนะ ก็ต้องขอขอบคุณนะสวนจ่อย orchid พาไปชมนะ ก็จะได้หายค้างคาใจนะว่าเอ๊ะช้างเนี่ย ทำไมดอกใหญ่เหลือเกินนะพี่เขามีพ่อแม่พันธุ์ที่ดีนะครับแล้วรู้จักเทคนิควิธีการผสมพันธุ์ที่เรียกว่า ค่อนข้างจะ เป็นมืออาชีพนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะ จากกันแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่ มีคอมเมนต์เข้ามาอยากให้มิสเตอร์ชลไปทำเรื่องอะไร อยากจะให้พาไปดูเรื่องอะไรก็บอกมาได้นะครับ ก่อนจากกันครับก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะพบกันใหม่ EP หน้านะใครอยากจะให้ ไปทำเรื่องอะไรบอกนะครับ เรียกว่ามิสเตอร์ชลตามใจนะครับ สวัสดีครับ